นู่นไงหงายท้องเลย
อุบัติเหตุนะครับ อันนี้ภารกิจเราก็ยังไม่เรียบร้อย โอ้รถคว่ำหงายท้องปางซางเลยเขาเรียกว่าปางซางคืออะไร
มะเขือมะเขือมะเขือ
โอ้ยางระเบิดพอเอ้ย
มะเขือ บรรทุกมะเขือ
โอเค ครับท่านผู้ชมที่รักสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับทุกคน FC แฟนคลับของอาจารย์สมชายทั่วโลกเลย วันนี้อาจารย์มีภารกิจที่จะไปอิสานนะครับจะไปอำเภอ
บางกู
ปางกู่จังหวัดศรีสะเกษ ไปเรื่อง
กฐิน
ภารกิจกฐินไปทำภารกิจช่วยครูบาอาจารย์ สืบเนื่องจาก เช้านี้เช้าวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 วันนี้ เช้านี้อากาศสดใสแล้วก็ เรากำลังจะเดินทางนะครับ เมื่อกี้ก็ ติดนิดหน่อยพอดี ข้างหน้ามีอุบัติเหตุตอนนี้รถวิ่งได้แล้ว ก็ เช้านี้ก็ส่งความปรารถนาดีส่งความสุขถึงเพื่อนๆทุกคน วันนี้ อาจารย์จะไปทำบุญก็ จะ อนุโมทนาบุญให้ท่านทุกคนทุกท่านได้อนุโมทนาบุญกับอาจารย์ แล้วก็ส่งบุญส่งกุศลร่วมกัน คนที่ไปอยู่ต่างถิ่นต่างที่ทำมาหากินอยู่ต่างประเทศ ก็ขอให้ร่ำรวย ขอให้ได้เอาเงินถุงเงินถังกลับบ้านเรา นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ใดๆก็ตามในโลกใบนี้เราก็ เป็นไปได้ด้วยการสร้างขวัญและกำลังใจส่งกำลังใจให้กัน ส่งความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้แก่กัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันตอน ที่เราไม่สบายใจหรือมีความทุกข์หรือจะต้องการความช่วยเหลือ นั่นคือ สิ่งธรรมดาของโลกที่เราจะต้องพึ่งพาอาศัยกัน คนที่ไม่มีก็อาศัยคนมีคนที่ไม่รู้ก็อาศัยคนรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเรามีเรารู้พอที่จะแบ่งปันกันได้ ก็แบ่งปันกัน วันนี้อาจารย์จะเดินทางน่าจะประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงนับจากนี้ ก็ขอให้ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้ติดตามต่อไป แล้วก็มีอะไรคืบหน้าอาจารย์จะลง ในงานเป็นอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยอาจารย์ก็จะลงไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ ส่งข่าว FC แฟนคลับจะได้เห็นความเคลื่อนไหวว่าอาจารย์ไปที่ไหน ไปทำภารกิจอะไรบ้างเพื่อพระพุทธศาสนาหรือจรรโลงพระพุทธศาสนาแสดงความเป็นพุทธศาสนิกชนอย่างถูกต้อง เป็นคน แล้วก็ส่งความปรารถนาดีต่อกันนะครับ เช้านี้อาจารย์ ขอหยุดไว้ก่อนเพียงแค่นี้เผื่อที่จะไปถึงตอนไหน อาจารย์จะส่งข่าวไปเรื่อยๆ ติดตามนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ